บรรยากาศหอพักยามเช้าค่ะทุกคน ก็มีคนถามว่ามีห้องว่างไหมก็คือว่างหนึ่งห้องค่ะ <laughs> นี่ค่ะก็คือมันก็คือขึ้นบันไดชั้นสองไปนะ อันนี้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศค่ะ บรรยากาศข้างบนก็โปร่งสบายค่ะ ลมก็เย็นดีเหมือนกัน นี่คือบรรยากาศชั้นสองค่ะ ชั้นสองห้องเบอร์สิบเอ็ดมันจะเป็นห้องริมสุดค่ะ ก็คือเหลือห้องสุดท้ายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็พามาดูบรรยากาศของห้องนี้ นี่ นี่ค่ะ ห้องเบอร์สิบเอ็ดที่ว่างนะคะ นี่ค่ะ มีอะไรมั่งแม่อุปกรณ์
อ่ามีอุปกรณ์ มีตู้เย็น
อ่า
มีตู้เสื้อผ้า
อ่าฮะ
นะคะนี่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ
มีแอร์ทุกห้องนะคะ
มีแอร์ทุกห้อง มีโต๊ะ
มีโต๊ะ มีเก้าอี้มีเตียงให้
มีเก้าอี้ แล้วก็ดูเปิดมาด้านหลังนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ระเบียงคือติดเหล็กดัดทุกห้องนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ไม่ต้องกลัวมีราวตากผ้าให้ด้วย
ใช่ปลอดภัยแน่นอน
โอเคนะคะ
นี่บรรยากาศหนึ่งห้องค่ะ ว่างห้องเดียวห้องสุดท้ายรีบมาจับจองกันนะคะทุกคน
นะคะ มีม่านให้ปิดด้วยนะคะ
<laughs> โอเค สวยมาก